แบบนั้น
เชิญจ้ะ
ครั้งแรก ที่สามเข้านั้น
ยื่นไปนิดครับ
โชคดี
ตอนนี้อยู่ที่วัดบางจากปากเกร็ดนนทบุรีนะผู้ชมที่กำลังชมอยู่ก็คือหลวงพ่อท่านเมตตานะเขียนยันให้แล้วก็ต่อเส้นวาสนา
ครั้ง สี่
เส้นดวงชะตาให้นะผู้ชม นะครับ อยู่ที่วัดบางจากนะใครที่ชมอยู่นะอย่าลืมเข้าใจรัวๆได้นะผู้ชมนะ ก็ให้ร่ำรวยเงินทอง นะครับวัดบางจากปากเกร็ดนะหลวงพ่อทำพิธีเรื่องการต่อเส้นวาสนาเส้นดวงชะตาเขาเรียกว่าพลิกชีวิตก็ว่าได้นะหลายคนหลายท่านมีประสบการณ์หลายคนหลายท่านที่ เคยมาหรือไม่เคยมาก็ตามนะขอบคุณนะขอบคุณนะที่ขอจบขอใจนะ ที่ชมอยู่นะ นะครับเป็นวิธีปัจจตังฮะเป็นวิธีที่ส่วนตัวเป็นคาถาส่วนตัวของอดีตเจ้าวาดที่ท่านถ่ายทอดนะจากคัมภีร์จาก ใบลานนี่แหละเชิญนะคุณพี่เนาะ
ครั้งแรก
ที่วัดบางจากเนี่ยเขามีการลอดโบสถ์โบสถ์ที่นี่ดังมากเรื่องการลอดโบสถ์แล้วโบสถ์สวยนะโบสถ์สีม่วงนะแล้วก็มีการลอดโบสถ์เนี่ยขลังแล้วก็ดัง นะใครที่ไม่เคยมาก็เรียนเชิญได้นะครับมาได้เราก็จะ ต้องดูเองนะต้องดูเองอธิบายยากบางอย่างนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความเชื่อเรื่องของความส่วนตัวยังมีคนที่หลากหลายอยู่ที่นี่นะผู้ชมนะให้ผู้ชมได้ชมไปพร้อมกันเลยนะจาก คนที่เคยมาก็จะรู้นะครับขอบคุณนะขอบคุณก็จบเข้าใจนะเป็นการที่ท่านจะ เขียนนะแล้วก็ขีดเข้าไปนะครับขีดไปที่ที่มือที่ตามลายเส้นเราเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะดูชัดๆเนี่ยอย่างนี้เลย นะถ้าใครมาครั้งแรกท่านจะเขียน จะขีดให้นะครับ เป็นสิริมงคลนะเป็นสิริมงคลนะครับ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฑฒันติอายุวันโนสุขังพระติโยนิจโรโตธัมโมโยเตติวโรสัพพะสัพพะนิจอายุสัพพะคณะวิโยติปริวัชเชราคจังเอมังสุปโตเอปีเอนังปีวิเสโอเตคังเวสุปสมังมานุโตโตคารนังตังตัสเสวะนังพันโหตุเทโวสุเตสุเตสมาธิสติตังเสตเสวะนังโหตุเทโวสัสสะริจันติโตโต
ตอนนี้ก็ทำทางแต่เข้ายากขึ้นก็เลยอ้อม
สารนังเทโวสัมมาติโตสัสสะอายุปวะตุสัพพุทธสัพพะสัพพะสัพพะตา
เราก็ทำเตรียมทางที่นะแต่
ปัจจุบันยะอังสุนุตระสุขังปะตุสัพพะ
ทางทางเดินนะแต่ถ้าความรถใหม่เข้ามา ก็เลยทำให้คนวนรถยากที่เลยไปเลย ถ้าเลยไปปีเทิร์นไปได้เลย
ครั้งแรก สุขภาพระวังเลยไปตาม ใจใจน้อยไปหน่อยใจเร็วไปนิดหนึ่ง หงุดหงิดง่ายไปหน่อย จะเริ่มมา เป็นเพราะอะไร
ที่เขาอยาก อยาก
มือสองคนนะ
เดี๋ยวเพื่อจะเปิดทางก็เดิน แถวแถวพี่ก็อยากนิดหนึ่งนะเราคนได้เปิดทางให้เขาเดิน เดินแถวไป
เก่ง
ไป
ไม่ชอบ
พี่ก็อยากไปนิดนึงนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ทางนู้นจะได้เดินสะดวกเราผ่านเดินผ่านเราบางที
ไม่เป็นไร ถ้าเป็นทางขวา ถ้าเป็นทางซ้ายจะมีปัญหา หญิงซ้ายชายขวาถ้าเป็นทางซ้ายก็จะเป็น มาจากเส้นข้างบนอันนี้มาจากเครื่องอาจจะเป็นทำงานหนักเกินไปมือมือก็เรียกว่า spark
อย่าลืมนะใครมีเลขสี่เลขสี่ก็ไปรับอาจารย์ที่เนาะไปรับอาจารย์เลย
อุบัติเหตุ
เลขสี่วันเกิดบัตรประชาชนอย่างเงี้ยรับได้
ถ้ามีบางทีทำงานหนักเกินไป
อายุก็ได้นะอายุ
ทำงานหนักเกินไปมันจะ เอาหลังมือ
อายุเลขสี่ถ้าเกินร้อยสี่ไม่ต้องมารับ
มันจะแอบหาดู
ที่ปวด แปดสิบกว่า หกกว่า ต้องให้ลูกเลี้ยงเนาะเรื่องจริงเลย
ครั้งแรก
เขาลูกเลี้ยงเหรอแล้วจะรวยไปดู
สุขภาพระวังนิดหนึ่งผู้ความจะร้อยเป็นเข้ามานี่มา
มีคนเยอะแล้วอ่ะ ก็จะมาเขียน
ระวังพื้นพื้นเราจะ สมองคิดอะไรมันติดขัดนะค่อยๆคิดนะ
ว่า
คิดมันเถอะ
ที่จะรวยไม่ต้องถามไปนั้นเมื่อวาน
มีกากบาทกลางป่าที่อดทนมากๆคือทำทำสิ่งเราทำไปมันจะไม่ค่อยๆเกิดผลไวนักแต่บางทีคุณคนไม่เคยขึ้น
ต่อเลยจ้ะ
ครั้งแรก อารมณ์จะเสียหน่อยนะหงุดหงิดนะ ถ้าเราถึงสิวสิวขับมันจะทำทำให้เสียหาย
อันนี้ที่เขาเขียนยันนะคุณพี่นะเขาเขียนสามแท่งรวมกันเลยเขาเขียนให้พี่ให้น้องนะผมว่า นะครับ
มีเรื่องเรา
คุณพี่ที่นี่มาสี่ครั้งแล้วท่านบอกว่าสี่ครั้งนะครับเขาเขียน
มีกากบาทกลางป่าอยู่ที่
ให้กับทางบ้านเขา จะต้องขอกับหลวงปู่นะว่าเป็นคาถาหลวงปู่บุญยังนะครับ
ที่ ที่จะไปให้เราช่วย
นะนี่เป็นพิธีที่หลายคนหลายท่านนะหายาก
มันมีคนมาช่วยไม่มี
นะครับพี่หมา หลวงพ่อท่านเมตตานะเขียนเป็น
จากเราเต็มที่แล้วเดี๋ยวมี เหมือนก็มหัศจรรย์มาช่วยเรา
นะผู้ชมชมเองนะผม
ภูมิเก่าผลหลังอะไรมาช่วยนะ ต้องเต็มที่ที่สุด ยังไม่ยัง เป็นตัวอย่าง
นะเชิญครับคุณพี่
ครั้งแรก เดี๋ยวรักษาลมณ์เลยนะยังไม่ง่ายผู้วางใจร้อนไปหน่อย หนึ่ง โชคดี
เออน้องน้องเจ้าของน้ำใช่ไหมลูก คนไหนเจ้าของน้ำอ๋อโอเคโอเคโอเคลืมไปลืมไปกดโอเคเดี๋ยวให้น้องถวาย
ครั้งแรก คิดหนักไปหน่อยค่อยๆคิดนะ คิดหนักแล้วไม่เครียดนะ อะไรนะ อืม วันนี้เลย จาก จากบึงกาฬใช่ไหม ขายอะไรอยู่ ขายกัญชาแล้วก็มีคนรับนี่หน่อย ธรรมชาติ เข้าถูกทางแล้วช่องทางอื่น ต้องมีช่องทาง ตัวนี้ของ อีกฝั่งนึง สายมาสายภูมิใจไทยมั้ง มีสายเขานะมีสายเขาไปง่าย ถ้าเราไม่มีสายก็ลำบาก อายุเท่าไหร่แล้วพี่ สี่ สิบสอง สี่สิบสี่หรือเปล่า ให้หมดสี่สิบเอ็ดกันจะดีขึ้น สองสองไป
เชิญจ้ะ ยื่นไปนิดครับยื่นไปนิด จ้ะสาธุ
ผู้วางใจร้อนไปหน่อยนะใจเร็วไปนิดใจน้อยไปหน่อยควบคุมให้ดี ไม่ต้องมาคิดสองเรื่องพยายามปล่อยวาง อย่าอารมณ์เสียง่าย สุขภาพให้ระวังกระทบกระทบ เชื่อมันเองฟังหูมันก็ดีนะ
ตอนนี้อยู่ที่วัดบางจากปากเกร็ดนนทบุรีนะใครที่ชมไลฟ์อยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดใจด้วยนะพี่ขอบคุณนะหัวใจโร
ความวู่วามความใจร้อนเนี่ย ใจน้อยเนี่ยพยายาม ที่ผลงาน
ข้อความเก้าสิบเก้าแล้วไม่ได้ตอบเลยนะผู้ชมนะดูนิดนึงนะผู้ชม
ผ่านไปแล้วนั่น แค่เป็นครูเรา
นะบอกให้
อย่าไปช้ำใจอย่าไปเสียใจในตรงนี้มันผ่านไปแล้ว
ให้เขาจบเข้าใจให้ร่ำให้รวยปรารถนาสิ่งใดให้ร่ำให้รวยให้มั่งให้มีนะให้เป็นศักดิ์เป็นสี
เราเป็นวัยรุ่นเรายังควบคุมอะไรไม่ได้ มันมีความคิดไม่กว้างไกลก็ปล่อยผ่านไปขนาดคือสติเตือน โชคดีมีชัย
อะไรจ้ะ ว่าไปเลยนะจ้างมาด้วยแหละ
ครั้งแรก สาม ช่วงนี้หมดสุขภาพ
เดี๋ยวเวลาพักอย่างนี้เนาะ ถ้ามาครั้งแรกนะหลวงพ่อท่านจะเมตตาขีดเป็นเส้นวาสนาเส้นลายมือต่างๆนะที่ลายมือเราเนี่ยมีเส้นลายมืออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอาจารย์จะขีดให้ซ้ายขวา ตีนเส้นตรงเส้นอะไรก็ตามนะผู้ชมนะอย่างที่เห็นมาครั้งที่สองท่านจะเปลี่ยนเป็นเป็นยันแป้ง นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนอักขระยันให้เป็นยันมอญยันหลวงปู่บุญยังนะอดีตเจ้าวาดวัดบางจากปากเกร็ดนนทบุรีท่านเป็นพระสายมอญ นะคือสายหลวงปู่ตมะล่ะสายมอญนะ นะตอนนี้ท่านกำลังเจิมนะเปิดเนตรเจิมแล้วก็ของหลวงปู่ทวดนะครับ เป็น พระพระป่านะสี่เก้าเก้า นะครับเป็นสี่เก้าเก้าที่ร่วมบุญทางวัดนะแต่ใครที่มาเขียนยันเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้เก็บค่าครูแต่ประการใดนะถ้า นะครับเราก็มาได้มาได้หลายครั้งมาได้หลายข่าววัดบางจากปากเกร็ดนนทบุรี นะ
มาฝากให้ดูแลเด็กเดี๋ยวผมไว้
ที่สาม